สวัสดีจ้า วันนี้อากาศดีจะพาไปเที่ยวเดินข้างหลังหมู่บ้านจ้ะ จะ blossom ของลูกพลัมกำลังบานสวยเลยจ้ะ วันนี้มีแดด ก็ประมาณนี้แหละ หลังบ้านจ้ะ ท้ายหมู่บ้านที่ทางเดินสำหรับคนที่อยากออกไปเดินออกกำลังกายหรืออะไร เขาก็จะมาเดินทางอันนี้จ้ะ สวยนะเนี่ย เดินรับแดดอ่อนๆ ดูดอก blossom บานสีขาว อากาศสดชื่นมากวันนี้ มีแดดนะ แต่ว่า <laughs> อากาศหนาวอยู่ เมื่อเช้านี่หิมะตกปรอยๆ แต่ว่ามันหายไปละ แต่ว่าก็เหลือประมาณ 5 องศา 6 องศาจ้ะ แต่ว่ามีแดดพอมีพลังงานให้เราออกมาเดินสักหน่อยหนึ่ง ไม่ถึงกับว่าแย่มากในบ้านเนาะ ก็จะมีสวนให้เราได้เห็นเขียวๆ พอสดชื่นสายตาจ้ะ ชีวิตช่วงนี้ก็ไม่มีอะไรจ้ะ ว่างๆ หรือว่าอากาศดีๆ ก็ออกมาเดินดูใบไม้ใบหญ้า ดู blossom กำลังบาน ตอนนี้ก็กำลังมองหาของป่ากินอยู่เหมือนกันจ้ะ เขาเรียกว่าอะไรนะ กระเทียมป่าจ้ะ วันนี้ก็จะมาแอบมองว่ามันจะมีให้เราเก็บสักต้นไหมนะ ก็ออกมาเดินจ้ะ แต่ว่าก็มีถุงมาด้วยนะ เผื่อว่าเดินแล้วมันโชคดี ได้กระเทียมป่าไปดองกิน โอเค ไปแล้วจ้ะ เดี๋ยวถ้าเจอกระเทียมป่า เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูนะว่าการดองกระเทียมเป็นยังไง ไปแหละ บาย